สวัสดีค่ะ ทักทายทักทายกันนะคะ กับรัศมี green garden นะคะ พามาดูสับปะรดสี ในสวนของเราหลังจากที่ผ่านแดดผ่านร้อน ผ่านความไหม้เกรียมนะคะพามาดูสับปะรดสีสีเขาเริ่มมาแล้วนะ อันนี้เป็น เป็นไม้ชำล่อรากเนาะล่อราก คือเราเด็ดหน่อมาแล้วทีนี้มันไม่มีรากติดแล้วก็มันอ่อนหน่อเขาเล็กด้วยเป็นหน่อท้ายๆต้นตอนโตประมาณนี้นะโตมาจะประมาณนี้นะคะ หน่อของหน่อท้ายๆแล้วตัวนี้หน่อคือจะสุดแล้วแม่เขาให้หน่อเยอะแล้วนะอืมก็เลยมาล่อรากไว้ประมาณเกือบน่าจะเกือบเดือนแล้วนะเนี่ยแต่เขายังไม่ค่อยแข็งแรงพอนะรากเขายังขาวอยู่ก็ขอฝากเลี้ยงไว้ต่ออันนี้อันนี้มีรากติดมาด้วยเอออันนี้เป็นหน่อที่มีรากติดมาด้วยอันนี้น่าจะไปปลูกได้เลยนะคะอันนี้ไปปลูกได้เลยนะคะสวยๆสีสดๆกลับมาแล้วนะคะหลังจากตอนหน้าร้อนนั้นไม้ซีดไหม้ไปก็เยอะนะคะก็ไม่อยากพาดู <laughs> ดูดูระยะไกลดูระยะไกลพวกนี้เสียหายเยอะมากก็เลยใช้วิธีการทิ่มแทงยอดไปเลยถ้าเกิดเราไม่แทงยอดเขาจะเน่าเน่าแล้วก็ล้มตายไปเลยโดยที่เราจะไม่ได้หน่อเลยแล้วก็เลยใช้วิธีแทงแทงยอดเขาทำลายยอดแล้วก็รีดใบล่างทิ้งนะรีดใบโคนที่เขาเน่าๆดำๆไม่ไหม้นะทิ้งไปนะคะอันนี้ก็จะมาดูพามาดูไม้สีสดๆสีเริ่มกลับมาแล้วนะใครสนใจยังไงก็ทักหลังไมค์มาได้นะคะราคาไม้ไม่แพงนะคะเดี๋ยวนี้ราคาไม้ลดลงเยอะมากๆเนาะก็จะมีราคาประมาณแปดสิบบาทคู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะที่แบ่งขายกับต้นละห้าสิบบาทนะคะต้นละห้าสิบบาทเนาะห้าสิบหกสิบเงี้ยคู่ละร้อยประมาณนี้แหละนะตัวนี้ก็มีชื่อนะคะแต่ว่าแม่ค้าจำไม่ได้เสียงรู้สึกจะเสียงเราแปลกๆไปเนาะเหมือนรู้สึกจะไม่สบายนะโดนฝนโดนฝนระยะนี้ฝนตกมาติดติดกันแล้วเจ็ดวันไม่หยุดเนี่ยนี่ขึ้นมาอีกแล้วจะค่ำแล้วขึ้นมาอีกแล้วสวยๆนะคะไม้เห็นไหม บางต้นก็ราคาหลักร้อยก็มีนะคะร้อยห้าสิบร้อยยี่ร้อยหนึ่งอะไรสองร้อยกว่าบาทแล้วแต่ สายพันธุ์แล้วแต่ ชนิดของไม้แล้วแต่ไม้คอลเลกชันแล้วแต่ทำยากทำง่ายนะคะ ไม้บางตัวก็ให้หน่อยากเหมือนกันเนาะ อ่าตัวนี้เชลแดนก็ราคาแปดสิบบาทสีเขาก็จะออกเนี่ยเห็นไหมคะสวย เขาจะออกแบบเชลแดนบิดเกลียวใบลักษณะใบเขาจะบิดเกลียว นะคะใบบิดเกลียว ตัวนี้หลุดนะเชลแดนแต่หลุดหลุดด่าง แต่ก็สวยหลุดหลุดเขาสวย อ่าอย่างต้นนี้ก็ ใหญ่มากใหญ่พร้อมจะให้หน่อแล้วนะก็อยู่ที่ราคาประมาณนี่แหละแปดสิบบาทนะคะ ถ้าไซส์ห้าสิบมันจะไม่ค่อยให้สีเท่าไหร่ นะคะไม่ค่อยออกสีนะเนี่ยสีเขายังไม่ค่อยออกห้าสิบบาท หรือใครจะไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงเองก็ได้นะคะราคาห้าสิบอย่างนี้แปดสิบบาทนะใบเขาจะแบบบิดเกลียว ผิวๆนะสวย อย่างนี้ก็หลุดหลุดด่างหลุดด่าง ก็สวยนะคะใครสนใจก็ทักมาได้นะคะอันนี้นีโอชามชามส้ม ชามถ้าชามแดงก็จะเป็นสีแดง นะคะนี่ชามส้ม แต่เป็นไม้ มันเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะคะนีโอชามส้มเนี่ยใหญ่มาก ตัวนี้ก็ใหญ่ จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร นะคะอันนี้ Sunday Best เอ่อนี่ก็ใหญ่แปดสิบบาทเนาะ เส้นประมาณฟุตนึงนะคะขนาดของไม้สวย นี่ Sunday Best เสียงเรานะต้องขออภัยด้วยนะคะเสียงหมึบหมึบเสียงเหมือนเป็นหวัดนะ เสียงแม่ค้าเป็นหวัด อ่า เนี่ยอันนี้คาโซบะ คาโซบะนี่ก็สวยโนวาเอ่อนอนวา หลุดด่างแต่เขาก็สวย เวลาเขาเต็มฟอร์มมานี่สวยนี่ยังไม่เต็มฟอร์มนะคะอันนี้แปดสิบบาทคู่ละร้อยห้าสิบ นะ ให้ดูระยะไกลนะคะให้ดูระยะไกล เออบางทีเราดูใกล้ๆมันดูมองไม่ออกนะ สวยประมาณฟุตหนึ่งนะคะเทียบกับอิฐบล็อก อืม ถ้าเป็นด่างก็ เนี่ยประมาณร้อยหนึ่งนะคะร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งถ้าแปดสิบก็จะเล็กลงมาหน่อยเพราะอายุไม้มันไม่เท่ากันนะคะให้หน่อให้หน่อไม่มาพร้อมกันเนี่ยลักษณะนี้ไม่มีดอก ไม่ออกดอกแต่เขาให้หน่อ เนาะอันนี้เด็ดไปแล้วเมื่อวาน พรุ่งนี้ไซส์แม่พันธุ์นะคะไซส์แม่พันธุ์ ไม้ที่ เออมันไม่สวยมีตำหนิแบบนี้แต่ว่าเราไม่ได้แทงยอดนะคะ คือเขาให้หน่อเองโดยที่อายุเขาได้เขาก็ออกหน่อเองโดยที่เราไม่ต้องไป ทิ่มยอดนะคะนี่เห็นไหมหน่อเข้ามาประมาณนี้นะ เนี่ย คาโซบะสวยนะคะคาโซบะ เป็นแบบสีแดงเข้มนะคะดู อืม นะคะประมาณฟุตหนึ่ง แต่ตัวนี้สีไม่เคยตกแม้กระตอนร้อนอากาศร้อนมากๆก็สีเขาไม่ไม่ตกสีเขายัง สภาพเดิมเหมือนเดิม ไม่ว่าจะอากาศร้อนหรือหนาวหรือฝนสีเขาไม่เปลี่ยนนะคะ อ่า เอ่ออันนี้อะไรแบ็คโฮ หลุมดำอ่า ตัวนี้ก็ให้แปดสิบบาทอ๋อใส่สตาร์เกิลจีไป อันนี้ก็ให้แปดสิบบาทไม้เข้มนะคะสาย dark ใครชอบสะสมไม้สาย dark นี่เทียบกับอิฐบล็อกนะคะอิฐบล็อกยาว อ่าสี่สิบเส้นนะคะ อืม แต่เวลาเราขนส่งไปเวลาเรา เอ่อถอดกระถางออกมา มันก็ไม่ได้น้ำสามสี่วันเกือบสี่วันกว่าจะรวมกับการเดินทางไปก็ ห้าวันหรือถึงอาทิตย์หนึ่งนะคะ ไม้มันอยู่ในกล่องมันอาจจะแบบ อ่าใบเขาหลุบๆเนาะโดนมันห่อนะคะ อ่าก็ต้องเอาไปพักก่อน พักก่อนแช่น้ำหรือจะพร้อมปลูกเลยก็ได้นะคะ อ่าสักสองสามวันใบเขาถึงจะเริ่มกางออก แล้วก็สีเขาอาจจะ ไม่ค่อยสดเหมือนกับที่เขาอยู่ในกระถางที่เหมือนที่เราเลี้ยงไว้แบบนี้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ถูกแสงก็สี่สาห้าวันนะเพราะอยู่ในกล่องนะคะ สีเขาอาจจะ drop ลงนิดนึงทีนี้พอเพื่อน เอฟ ไป ก็ต้องเอาไปปรับ ไม่ใช่เอาไปออกแดดทันทีนะค่อยๆออกแสงนะคะออกค่อยปรับออกแสงร่มลำไรก่อนสีเขาก็จะได้พอได้แสงแล้วสีเขาก็จะเริ่มกลับมานะคะ อ่าบางคนจะบอกว่าทำไมสี สีไม่เหมือนในโพสต์ขายอะไรเงี้ยไม่เหมือนตอนลง ตอนลงขายนะคะว่าเขาอาจจะไม่ได้รับแสงในช่วงที่ อ่าเราเอาไปตาก ไปผึ่งอะผึ่งล้างล้างผึ่งในร่มนะคะไม่ได้ไปตากแดดนะล้างผึ่งในร่มเพื่อ เอ่อให้เขา ให้เขาแห้งไม่มีน้ำเวลาขนส่งมันจะเปื่อยนะคะมีความชื้นในช่อใบจะเปื่อย เกิดจากความร้อนอ่านะคะ เกิดมีความร้อนในกล่องมันอาจจะทำให้ ไม้เปื่อยเน่าเปื่อยได้ก็ต้องผึ่งสองวันก่อนส่งนะคะล้างส่งสองวันแล้วก็ไม้อาจจะเดินทางสามสี่วันแล้วแต่พื้นที่นะคะแล้วแต่พื้นที่ ใกล้ไกลนะคะ อืม อันนี้ก็ อะไรนะเดบบี้พิงค์สวยตัวนี้สวยแปดสิบบาทนะคะ อ่า ถ้าใครต้องการแปดสิบอย่างห้าสิบนี่ก็จะเล็กลงมาหน่อยแต่สีเขาก็เริ่มมานะคะนี่ห้าสิบบาท ไม่ใช่ไม้หน่อนะคะไม้ชำเดินดีแล้วรอแค่เอาไปนี่ก็เปลี่ยนกระถาง อย่างฟอร์มแบบนี้เขาโตเต็มที่ก็ประมาณนี้ไม่เกินฟุต แล้วก็ใส่แค่หกนิ้ว นะคะอันนี้ไม้ทรงคอมแพค อ่าสวยตัวนี้ก็สวย นะ สวยทรงแบบเนี้ยทรงแบบ เหมือนกุหลาบนะ แต่เป็นไม้ไม่มีชื่อนะคะไม้ไฮบริด อ่า ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าแปดสิบก็มีแต่ว่าเขายังไม่เข้า เขาไม่เข้าทรงเท่าไหร่นะเห็นไหมยังทรงมันมันต่างกันอยู่เนี่ย อายุไม้มันไม่เท่ากันเนาะ เออประมาณนี้แหละอยากได้แปดสิบก็จะเล็กลงมาหน่อยถ้าใครแบบอยากได้หลายต้น ก็ ราคา drop ลงมานิดนึงราคาถูกมาหน่อยก็ จะได้ไม้หลายต้นนะคะ เอาไปเลี้ยงเอาก็ได้แป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวขนาดประมาณนี้ก็เป็นปีสองปีนะคะเนี่ย เออตัวนี้ น่าจะเป็นแกรนิชสวยมากเลยแกรนิช ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะแกรนิตตัวนี้ สวยร้อยห้าสิบนะคะแกรนิต โตเต็มที่เต็มฟอร์ม นะคะแกรนิชนะคะ เออถ้าเป็นไซส์นี้ก็แปดสิบบาท เนี่ยแปดสิบบาทนะคะ ต้องการไซส์ไหนก็ทักเข้ามา เนี่ยแปดสิบบาทนะคะไม้ มันต่างกันอยู่นะให้เทียบกันนะคะแปดสิบกับร้อยห้าสิบ อ่าเห็นไหมคะนี่ ความต่างเนาะ เอ่อจากตัวนี้ เอ่อเลี้ยงเป็นปีอันนั้นจะสองปีอะไรเงี้ยนะคะ เออตัวนี้สวย สีชื่ออะไรเนี่ยออกแดงๆ ไอไอไอลีลีอะไรหรือเปล่า <laughs> เออเมื่อเช้านี้ทำการเจาะ ทำลายยอดไปต้นหนึ่งเพราะว่ามันนึกว่าไม่มีจำนวนน่าจะใช่เลย อ่า อันนี้ก็หน่อ หน่อของอะไรนะ เอ่อเบลล่าดอนน่าสวยนะ เออตัวนี้ก็แปดสิบบาทนะคะแต่ว่า มันไม่สวยมีตำหนิเยอะอืมดูดิ ก็เลยทิ่มเอาหน่อละนะคะ น่าจะมีน่าจะมีมั้งแต่ว่าแปดสิบไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะคะมันจะแปดสิบกับร้อยร้อยขึ้นประมาณนี้แล้วแต่ไซส์ถ้าเป็นหน่อก็ประมาณห้าสิบบาทนะคะ โอเค อันนี้แกรนิชเนาะสวยแกรนิชสวยเป็นไม้อมตะไม้คอลเลกชันไม้ราคาไม่ลงแต่ไม่ลงก็แต่ก่อนนี้สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวนี้เหลือร้อยห้าสิบบาท มันก็แล้วแต่แม่ค้านะบางเจ้าก็ขายแล้วแต่ มันไม่มีราคามาตรฐานราคากลางตายตัวนะคะ ใครอยากขายราคาไหน คนลูกค้าพอใจซื้อราคาไหนนะคะก็แล้วแต่นะ อืมแล้วแต่แล้วแต่แม่ค้าแล้วแต่ลูกค้านะคะแต่ว่าก็ถือว่าราคา drop ลงมาเยอะ กว่าแต่ก่อนเยอะมากๆครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ เท่าตัวเลยอะนะอันนี้ก็แปดสิบบาทนะคะตัวนี้ ไม้เราออกสีส้มนะคะโทนสีส้มชื่อว่าอะไรนะ เอ่อ อายุมากแล้วอะก็ไปตามสภาพตามวัย นะคะอืม ตัวนี้ก็ ตัวนี้น่าจะเป็น เอ๊ะชื่ออะไรมีชื่อไหม บางต้นก็สวยๆนะ Beach Party สวยตัวนี้สวยมากเลยแปดสิบบาทนะคะ Beach Party ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเยอะนะ สวยดูเล็บเขาหวานหวาน Beach Party อืมแปดสิบนะคะ อันนี้ก็แปดสิบบาท น่าจะมากะลิวา เป็นไม้สีแดงแต่ว่ามันจะมีขาว มีเส้นขาวตรงกลาง แปดสิบบาทนะคะ จะขายราคาประมาณนี้แหละ ลูกค้าซื้อง่าย แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบ สวยๆหน่อยพิเศษหน่อย หลักร้อยอัพขึ้นสองร้อยห้าสิบ ซึ่งแม่ค้าไม่ค่อยได้เอามาลงเท่าไหร่ นะคะ ไม่ได้ดูถูกลูกค้านะ แต่บางทีไม้พวกนี้จำนวนมันมันมีไม่ค่อยเยอะมันให้หน่อยากนะ มันให้หน่อยากอย่างต้นนี้ก็ ขายแบ่งขายอยู่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ ชื่ออะไรเนี่ย จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ตัวนี้สวยมาก สองร้อยห้าสิบบาท วันนี้ไม่ค่อยให้หน่อนอกจากจะทิ่มยอดเขา เออจำชื่อไม่ได้เนาะแต่สวยตัวนี้สวยตัวนี้ก็สวยนี่ เออสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีต้นเล็กหรือเปล่า เออเออนี่นี่ต้นหนึ่งต้นเล็กนี่ ตัวนี้ให้ร้อยหนึ่ง เนี่ยต้นนี้ร้อยหนึ่งโตมาก็จะประมาณนี้ ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ จำนวนมีไม่เยอะด้วยนะ ไม่ได้ทำ จำนวนไว้ด้วยนะคะ ไม้บางตัว ตรงนี้รอราก เออรากมาแล้ว เนี่ย เวลาเราเด็ด มาแล้วไม่มีเวลาปลูก ก็ไว้เหมือนเดิม <laughs> มาแล้วนะนะคะนี่วิธีล่อรากของแม่ค้า นะคะ ง่ายๆเลยแบบ เอาไว้ก่อนนะแม่ค้าไม่ว่างปลูกอ้าว เออเห็นไหมเมื่อเช้านี้เก็บหน่อ ดู ยังไม่ได้ปลูกเลยยังไม่ว่างปลูกนะอย่างพวกนี้เอามาลงขายในช่องนี้ก็ ไม่ได้นะ เพราะว่าบางทีเราขายแล้วบางทีกว่าเพื่อนๆจะมาเห็นบางทีผ่านไปเป็นอาทิตย์ค่อย ค่อยมาเอามาเอฟนี่ทีนี้เราเอาทิ้งพวกไม้หน่อนี้เราเอาทิ้งนานไม่ได้มันต้องรีบปลูกนะ สองสามวันต้องรีบปลูกไม่งั้นมันจะเน่าเพราะว่า มันเป็นหน่อที่เราเด็ดมาแล้วบางทีมันไม่มีรากนะเราต้องรีบเอาไปปลูกนะคะ แต่ถ้านี้เรา <coughs> จะไปขายสดในกลุ่มได้อยู่ขายคือขายวันต่อวัน สดในกลุ่มนะคะขายไม่ได้เราก็เอามาปลูกปลูกของเราเองปลูกให้มันงามแล้วก็มีรากเต็มเดินเต็มกระถางแล้วอย่างเงี้ยก็เอามาขายคือรอดตายแล้วอย่างนี้ก็รอดตายถ้าเราทำเป็นมันก็มันก็ง่ายไม่ตายนะคะไม่ตาย อืมไม่เน่าตายหรอกถ้าเกิด อ่ารู้จักวิธีหน่อย นะคะมันก็ไม่ยากเนาะถ้า ทำแบบบางคนไม่เคยก็อาจจะว่ายากอยู่เนาะ <laughs> นะคะเนาะว่าไป เฮ้ยนี่หน่อท้ายๆแล้วชื่ออะไรเนี่ยสวย ให้หน่อจนแบบ ให้หน่อจน สุดแล้วอ่ะเนี่ยเหลือหน่อสุดท้ายหมดแล้วแม่เขาล้มแล้วอ่ะ แม่ล้มแล้วอันนี้หน่อท้ายๆละ อันนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไรนะ ป้ายไม่มีด้วย มันเล็กบางทีก็ดูไม่ออกเราไอเราก็ไม่ได้แบบ เออ เซียนไม้มากขนาดนั้นบางที จำตอนแรกก็จำชื่อได้นานไปมันก็ลืมชื่อนะ เออไม้มันเยอะนะไม่รู้กี่สายพันธุ์กี่ชนิดเป็นพันๆนะ อืม เนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปปลูกแล้ว เดี๋ยวเอาทิ้งไว้ไม่เกินสามวันเนี่ยมันจะเน่าเหี่ยวได้เนาะ เอออันนี้ก็ Sister Janet ไม่ค่อยมีจำนวน มีอยู่แต่มันไม่เยอะไม่น่าจะถึงสิบต้น ถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจในสายตานั่นอีกต้นหนึ่งอยู่นู่น ประมาณก็เลยใช้วิธี แทงยอดนะคะแทงยอดเน่าถึงต้นมันจะยังสวยอยู่เราก็แทงยอดแล้วเราก็ได้มาสองหน่อเพิ่งจะได้มาสองหน่อยังไม่ตัดนะ ยังไม่พร้อมตัดนะคะหน่อ Sister Janet สวย เนี่ยให้ดู นะ อืม สีเข้มๆเนี่ย อันนี้ ตัวนี้ก็สวยเต็มที่เต็มฟอร์ม เนี่ยประมาณนี้นะคะ นะ อันนี้ไม่ได้แทงยอดต้นนี้ไม่ได้แทงเผื่อว่า มีลูกค้ามาชมสวนเขาอยากได้แล้วก็ต้องมีไว้ให้เขาด้วยนะคะบางคนก็อยากได้เต็มฟอร์มสวยๆเอาไปสวยเลย อันนี้ไม่ใช่นะเนี่ย คนละอย่างนะเนี่ยอันนี้ เอ่อ เอ่อเบียนก้าหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยไม่ใช่มันคนละลายลายไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะมีแบบ ขีดขีดเหมือนถ้าดูถ้าดูบางคนดูไม่เป็นคิดว่ามันอันเดียวกันนะนะ แต่มันคนละอย่างนะคะคนละอย่าง นะแต่ว่าเหมือนคล้ายกันมากเลย แยกแทบจะไม่ออก นะ อันนี้ไม่มีจำนวนเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีจำนวนหาป้าย อืม โอ้ยเบียดกันมากเลยไม้ เออ ไม้มันแน่นมากนะคะช่วยมาเอาออกไปที <laughs> ช่วยมาเอาออกไปที เยอะเยอะเยอะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วยอะค่ะไม่ค่อยมีเวลาด้วยงาน งานในสวนเยอะ เออ บางทีถ้าเกิดมาไลฟ์มา คุยอย่างนี้เราก็ไม่ได้งานมาเราไม่มีคนช่วย นะคะทำเองหมดเลย อันนี้อะไรเนี่ย เมกะวัตเมกะวัตนี่สวยมากเลย เออ เออตัวนี้สวย อ่ะเมกะวัต ไม้สวยมากชื่อแบบร้อนแรง อึ๊บ โอ้หนัก อันนี้ด่างไม่เสถียรนะมั้งชื่ออะไรโอ้ยหนาม โอ้ กาโตเบล กาโตเบล กาโตเบลมีปากาโตเบลกาโตเกอะไรเนี่ยจำชื่อแบบ ใกล้กันมากเลยไม้ อืมจะมาแบ่งไม้ขายไม้ก็พูด ซับเลื่อยเปื่อยไปเลยนะอันนี้ green apple ก็มีแบ่งนะคะสวยมากเลย green apple เดี๋ยวพาไปดู นี่นี่นี่ green apple สวย มันจะออกสีแดงเขียวๆแดงๆ นะ green apple นะฟอร์มเขา เออ เออสวยดี ใครชอบเนี่ย ก็จะมีอันนี้ไซส์พวกนี้แม่พันธุ์นะคะเป็นแม่พันธุ์ เออแม่พันธุ์แม่ค้าเอาไว้เอาหน่อเขาแต่ก็มีแบ่งเนาะลายเขาก็เริ่มมาแล้ว เฮ้ยตัวนี้มีตำหนิหน่อยนึงปลายใบไม่ไหม้ คืออาจจะเวลาเขาออกมาใหม่เนี่ย มันโดนน้ำที่อยู่ในช่อมันร้อนอากาศร้อนออกมาแบบมันไม่ไหม้ อันนี้ก็น่าจะตกหัก เนาะจะมีแบ่งให้ไหม เอ่ออันนี้จะเป็นเอ่อ น่าจะเป็น Victoria Pink เนาะ เอออย่างนี้ก็ร้อยหนึ่ง ถ้าจะได้แปดสิบบาทก็ต้องมองหาแหละไม่รู้มีหรือเปล่าแต่เนี่ยตัวเนี้ยต้นนี้ร้อยหนึ่งต่างกันยี่สิบบาทต้นนี้ก็สวย เนี่ยไม้ประมาณฟุตหนึ่งนะคะ อืม ออกชมพู เหลือบๆอมม่วง เข้าสวนนี้ต้องใส่ถุงมือนะ มันแบบ หนามมันเล็กๆแต่ว่าเราแบบจับไปมือเวลามือเราแทงเข้าไปสอดเข้าไปที่จะไปหยิบ มันก็โดนหนามมันเบียดกันนะนะ ไม้มันเบียดกันมาก ใครชอบตระกูลม้าลายก็มีนะคะแปดสิบบาทอะไรพวกนี้ ชานตินี่อะไรพวกนี้นะคะม้าลายม้าเขียวเยอะแยะดูดูหน่อ อืมเพียบเลยหน่อ พวกนี้ หน่อรากเดินแล้วรอย้ายเปลี่ยนกระถางนะคะ สามต้นร้อยมีรากเดินดีไม้มีชื่ออืมแต่บางต้นแม่ค้าจำชื่อไม่ได้นะคะ เพียบเลย อืม ต้นละห้าสิบก็มี เออแต่ส่วนมากไม้ก็จะมีชื่อ มีชื่อแต่แม่ค้าจำชื่อไม่ได้ นะคะนี่ แต่พวกนี้เลี้ยงแดดบ้านเรามันแดดแรงนะคะไปไว้แดดเลยมันก็จะไหม้ นะอันนี้น่าจะเป็น อ่า ชื่ออะไรเนี่ย Sweet Vibration ห้าสิบบาทอย่างสวยนะคะ ห้าสิบบาทตัวนี้ไม้สีชมพู สวยๆโตมาเขาก็สวย อืมอันนี้ green apple อะไรนะ green apple นี่แปดสิบบาท เออไม้สีชมพู มันจะมีสีชมพูสีแดงสีส้มประมาณนี้สีออกม่วงนะคะ บางคนก็อยากได้มา บอกหาให้หน่อยเอาโทนสีนี้สีนี้แล้วก็หาให้ได้นะคะ อ่าส่วนไม้ไฮบริดก็มีนะคะไม้ไฮบริดก็คือไม้ที่เราเพาะเมล็ดเอาเองที่เคยลงคลิปก่อนนะคะก็มีนะคะ ใครสนใจ ก็มีหลายราคา ห้าต้นร้อยสี่ต้นร้อยสามต้นร้อยนะคะสองต้นร้อยมีทุกไซส์เลย อันนี้สวยไหม Debbie Pink แต่เอามาเปลี่ยนใหม่ละ เอามาเปลี่ยนกระถางใหม่คือ เขาขึ้นโขดลำยาวทีนี้มันลำยาวแล้วก็ตัดลง ตัดลงมันคอมันยาวตัดลงให้สั้นเข้าแล้วแล้วก็มาปลูกใหม่ เออแต่ว่าไม่อัดปุ๋ยนะคะอัดปุ๋ยนี่ใบมันจะยืดปรากฏว่าความสวยเขากลับมาแล้วเป็นสาวเหมือนเดิมไป repair เขาเรียก repair repair ให้ต้นไม้ ศัพท์ของเราเองนะไม่มีใครเรียก แล้วพูดของเราเองนี่แหละ <laughs> เออดูอะไรดีล่ะ ไม้มันเยอะนะเนี่ยสีเริ่มมาแล้วสวยอยู่ได้ทั้งวันนะเขาไม่เบื่อเลยอยู่กับ อยู่กับต้นไม้นี่ไม่มีเบื่อเลยทำได้ทั้งวัน แต่เหนื่อยแล้วก็พักนะคะ เหนื่อยแล้วก็หยุดพัก ดูพวกนี้ ให้ดอก แล้วให้ดอกก็ปลดระวาง เอาออกมารอเก็บหน่อ นะคะรอเก็บหน่อเขาเขาแก่แล้วให้สาวๆขึ้นแท่นแทนนะคะพวกนี้สาวๆ ยัง เอ่อยังไม่ให้ดอกยังไม่ตั้งท้องยังสาวอยู่นะคะเขายังยังสวยอยู่ยังไม่เป็นดอกต้นไหนเป็นดอก อายุเยอะแล้วเราก็จะปลดระวางเอาลงไว้ไปเก็บหน่อนะคะไว้เก็บหน่อให้ต้นอื่น จะได้มีที่วางนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรแต่สวยเข้ม เออมีชื่อไหม กาโต อะไรนะมาโมลาต้า ไฮบิดโนวา เอ้ยหลุดมันหลุดมันหลุดด่างเนาะหลุดหลุดหลุด อืม ไม้ด่างไม่เสถียร นะคะด่างไม่เสถียร มาโมลาต้าไฮบิด สีเริ่มมาแล้ว อืม ดูใบ <laughs> อันนี้เราลิดใบทิ้งยังไม่ได้มาเก็บ ใบล่างใบโคนเขานี่นะคะเราก็ต้องมาเก็บ ป้องกัน เอ่อมัน มันจะเน่านะถ้าเกิดมีความชื้นสูงในใบแล้วก็มาเลาะเลาะเก็บทิ้งนะคะนี่เก็บไปแล้วเมื่อวาน นะกองไว้เนี่ยยังไม่เอาไปทิ้งเลย นะคะเนี่ยมีงานให้ทำตลอด <laughs> สนุกดีเพลินดีเนี่ยอันนี้เมื่อเช้าทิ่ม เมื่อเช้าทิ่ม ทิ่มยอดไปทำลายยอดเขา เนี่ย เออ สีแดงแป๊ดเลยออกเป็นชั้นบันไดเวียนเห็นไหม สวยเราไม่มีจำนวนแล้วก็เลย จัดการซะทำลายยอดนะคะเพื่อที่จะเอาหน่อเพิ่มจำนวนเขานะคะสวยสีแดงแป๊ด เนาะ อืม อันนี้ก็สตรอเบอรี่โลนสตรอเบอรี่โลนก็ไม้สีน้ำตาลนะคะสวยแปดสิบบาท เนาะ ขายราคานี้แหละนะถ้าเป็นหน่อมันก็ เอ่อสีมันไม่ค่อยออกก็ไม่ค่อยสวยราคาก็จะถูกลงอยู่แต่ว่า เขาก็บางทีก็จะออกโทนเขียวสีเขายังไม่มานะคะ อืม พวกนี้ก็มีดอกแล้ว เออก็รอมีหน่อ นะคะสวย รอเอาหน่อนะอันนี้น่าจะเป็นเอ่อ กุหลาบนะหรือไม่ก็ รอยัลคอนโดแวนหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะเขาให้ดอกแล้วผสมเมื่อเช้าผสมไปดอกนึงเผื่อจะได้ฝักแปลกๆพวกนี้ไม้ชำหน่อทั้งนั้นนะคะ แน่นมากเลย นะแน่นมาก เพียบ สนใจก็ทักมานะคะ มันมีหลายแบบ เอออย่างนี้ก็มีนะคะ เนี่ย แปดสิบบาท ทรงกระปุกกระปุกสวย พวกนี้ไปไม้แขวนหรือไปเกาะตามต้นไม้เกาะตอก็สวยนะคะ แก่มาอายุมากขึ้นได้แดดแสงแดดดีๆ สีเขาก็สวย รากเดินดีแล้ว ค่ะ พวกเสืออะไรพวกนี้ก็มี นะคะห้าสิบบาทอะไรพวกนี้ห้าสิบก็ไม่แพงหรอกค่ะ ไม่แพง พอราคาจับจองหยิบจับได้นะคะ โอเค นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังมาทำคลิปเอ่อทำคลิปเพาะเมล็ด ที่เพาะไว้ดูนะคะ นี่แหละประมาณนี้โอเคทักทายกันเดี๋ยวแม่ค้าจะไปขอตัวไปปลูกหน่อที่ ดูต้นคลิปเมื่อกี้นะคะ ไปปลูกหน่อเดี๋ยวมันจะเหี่ยวซะก่อน นะคะ สนใจยังไงก็ทักมาคุยกันหลังไมค์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ฝากติดตามร้านด้วยนะคะ เอ่อมีหลากหลายทั้งสับปะรดสีบอนสี นะคะ กระบองเพชร ไม้มงคลอะไรก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ ไม้มงคลก็จะขายหน้าร้านนะคะ พวกเศรษฐีมีทรัพย์เศรษฐีเงินหนาบารมีอะไรพวกนี้อโกนิมาก็พอมีนะคะ แต่ไม่ค่อยได้เอามาลงเนาะ มันเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นเหมือนสวนใหญ่ๆเขา โอเค ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปถัดไป กับรัศมี green garden ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ